สวัสดีครับ ผมเมลจากร้าน DB Tactical นะครับ ในวันนี้ผมจะมาสอนแต่งอาวุธปืนลูกซองนะครับ อ่า ทริคนี้สามารถใช้ได้ทั้งระบบ Semi Auto แล้วก็ Pump Action เลยนะครับ ท่านสมาชิกหลาย ๆ ท่านอาจจะพบเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็คือ ตัวลิ้นของลูกซองนี้นะครับ มีความแข็งเกินไป ในตอนแรก ๆ นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ follower นะครับที่แข็งเกินไปทำให้เวลาป้อนลูก ในครั้งแรกนั้นทำได้ยากครับ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปครับ อ่าอันดับแรกเราจะมาดูในเรื่องของ โก่งไกกันแล้วกันนะครับ อ่าขั้นแรกก็ต้องทำการถอดสลักก่อน บางท่านถ้ากลัวปืนเป็นรอยก็ผมแนะนำให้ใช้เป็น กระสุนซ้อมยิงแห้งจุดหกสองแมกนัมหรือยางอะไรก็ได้นะครับ ที่มันนุ่มๆตอกเข้าไป โอเค มีปืนปลอดภัยนะครับ ไม่มีกระสุนนะครับผม โอเค เทสไกนะครับ อ่าใน รุ่น mr ยี่สิบห้า ipsc อันนี้นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าอยากให้ไกมันนุ่มขึ้นเนี่ย ท่านสมาชิกให้นี่ครับ ดันไอ้ตรงเหล็ก อ่าสะพานครับ กล้องไม่โฟกัส โอเค มันจะเป็นเดือยเหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ เดิมๆมันเนี่ย มันจะ พิงไว้กับตรงสลักตรงนี้ ก็ให้ดันมันลงเข้าไป หรือไม่ก็ตัดออกนิดนึงก็ได้ครับ อ่า กล้องไม่รู้เห็นไหม ถ้าอย่างของผมเนี่ยผมดันให้ไปข้างซ้าย ให้ไปอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ แต่ทีนี้เวลาลั่นไกก็จะมีความนุ่มลื่นขึ้นครับ เช็คกด นิดเดียวนะครับ ก็นุ่มขึ้นครับประมาณ <laughs> ไม่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ แต่ก็สัมผัสได้ว่านุ่มขึ้นจริงๆครับ หรือท่านใดที่มีตัววัดปอนด์เนี่ยก็สามารถลองนำมาใช้ดูได้นะครับ อันนี้ผมก็แต่งในส่วนของสปริงนี้ด้วยนะครับ สปริง ตัวล็อก ตัวล็อก safe นะครับ ก็ให้ถอดสลักตรงนี้ออกก่อน พอถอดเสร็จปุ๊บ ตรงนี้จะมีข้างในนี้จะมีสปริงนะครับ ให้ออกมา ตัดนิดนึงก็ได้ครับ ไม่ต้องตัดเยอะ ผมต้องการให้มันปลด ปลด safe ไวเวลายิงนี่ครับ ให้นิ้วมัน เข้างี้ยิง งี้ อ่า แต่สำหรับบางท่านถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องแต่งก็ได้ครับ ในส่วนของตัว safe นี้ครับ ต่อมาเรามาดู ในตัวหลักๆเลยแล้วกันนะครับไอ้เรื่องลิ้นเนี่ย แรกๆมันแข็งมาก ผมยอมรับเลยครับว่าตอนที่ได้ปืนมาแรกๆเนี่ยคือมันแข็งจริงๆ ก็ หลักๆเลยครับให้มาแต่งในส่วนของตัวนี้นะครับ เป็นตัวดัน ทีแรกสปริงจะแข็งกว่านี้ ก็ให้ทำการถอดออกมากันนะครับ ไม่ค่อยถอด ถอดอย่างใจเย็นนะครับ เดี๋ยวชิ้นชิ้นส่วนหลุดหาย โอเค ออกมาแล้ว ค่อยได้แบบนี้นะครับ อ่า จากตัวนี้แหละครับ ปัญหาหลักๆ แข็งเหลือเกินแรกๆเนี่ย นี่แหละครับ สปริง จริงๆ สปริงเดิมของมันเนี่ยจะยาวกว่านี้นะครับ ผมทำการตัดออกไปนิดนึง ก็จริงๆในส่วนอันเนี้ย ผมว่าค่อยๆตัดก็ได้ครับ ตัดทีละข้อสองข้อ ถ้าความนุ่มมันคงที่แล้วก็ให้เลิกตัดได้ครับ แต่ก็อย่าตัดเยอะเกินไป เพราะเดี๋ยว กลายเป็นว่าเวลาขึ้นลำเนี่ย ลูกมันจะไม่ป้อนเข้ารังเพลิงนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่ดันขึ้นไป เพราะนุ่มเกินไปนะครับ ผมตัดไปประมาณนี้ นี่นะครับ หรือจะหาซื้อสปริงมาเปลี่ยนก็ได้นะครับ ก็ ตัวนี้ไม่ได้ส่งผลอะไรร้ายแรงต่อปืนมากครับ ก็ ให้ ไปหาซื้อกันได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดดูนะครับว่าผมตัดไปประมาณกี่เซน อืม เกือบหนึ่งเซนนะครับ เดี๋ยวผมขอใช้เวอร์เนียร์ดีกว่า อ่าผมตัดออกไปประมาณ แปดจุดห้าห้า มิลลิเมตรนะครับ สำหรับท่านใดที่ อยากได้นุ่มๆพอประมาณก็ตัดตามผมก็ได้นะครับ เอาละ เมื่อตัดเสร็จแล้วเราก็ทำการประกอบกับ ก่อนประกอบกับก็แนะนำให้ชโลมน้ำมันอะไรนิดนึงก็ได้นะครับ แต่ของผมนั้นผมชโลมไปเรียบร้อยแล้วครับ ค่อยใส่ โอเค ทีนี้ ที่ผมแนะนำว่าให้ค่อยๆตัดเนี่ย ทีละข้อสองข้อแล้วก็ค่อยมา ทดสอบตรงนี้เอานะครับ นี่ ดันลง ว่ามันนุ่มหรือยัง ถ้าในที่ผมตัดออกไปประมาณ แปดจุดห้าห้า มิลเนี่ย ผมว่ามันนุ่มพอประมาณแล้วครับ ก็ไม่ได้ถือว่าแข็งเกินไปและก็ไม่ได้อ่อนเกินไป ตามนี้นะครับ โอเค นี้ก็ใส่ประกอบกลับไปเหมือนเดิม แนะนำว่าให้หาผ้ารองก็ได้นะครับ หรือจะใช้เป็นค้อนยางก็ได้ครับนี่พอดีผมเครื่องมือไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ <laughs> ปิวไปแล้ว เออช่างมัน โอเค อ่า โอเคครับ เรียบร้อย ทีนี้ก็ลองเทสเรื่องไกแล้วก็อะไรดูครับ ทำงานได้ราบรื่น แล้วก็ลองใช้นิ้วกดในส่วนของอันนี้ดูครับว่ามันลื่นนุ่มหรือยัง ถ้าโอเคแล้วก็ตามนี้เลยครับ อ่ะ ก่อนอื่น ผม ต้องถอดหลังสะพานออกก่อนนะครับเพราะว่า มีแผนว่าจะตัดลำกล้องนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาถ่ายคลิปวิดีโอพอดี ขออนุญาตปรับแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ในส่วนของหลังสะพานเนี่ย ตรงเนี้ย ผมว่ามันน่าจะเป็นสลักประเภทเดียวกับที่เอาไว้ล็อกโซ่รถจักรยานยนต์นะครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นเครื่องมือตัวนี้ดีกว่าครับ อันนี้เป็นเครื่องมือ สำหรับถอดพวก สลักโซ่นะครับ ที่มีขายตาม Lazada หรือ Shopee เลยครับ ซื้อมา สามารถใช้งานได้ครับ แต่ก่อนอื่นเลย เราต้องมาถอดอันนี้ครับ ไอ้แหวนตัวนี้นะครับที่ล็อก ถอดออก โอเค วิธีใช้งานก็ง่ายๆเลยครับ คือ เอาไอ้ตัวเนี้ย หันไปไว้อีกฝั่ง ที่มันเป็นหัวของหมุดนะครับ ล็อกไว้ แล้วตัวนี้มันจะทำการดันเข้าไป ดันเข้าไปแบบนี้ พอดันเข้าไปปุ๊บ มันได้ล็อกประมาณละ ก็ให้หมุนตรงเนี้ยเข้าไปอีก มันจะค่อยๆดันสลักเข้าไปอย่างนี้นะครับ ถือว่าเป็นเครื่องมือที่สะดวกดีครับ เอาละลองทำเลยครับ สำหรับท่านใดที่กลัวว่าตัวพื้นผิวอาวุธปืนจะเป็นรอยนะครับ ให้หาผ้ารองไว้สักนิดนึงก็ได้นะครับผม แต่นี้ผมไม่เป็นไรครับ ผมไม่ซีเรียส ของใช้งานครับ เน้นใช้งาน โอเค ค่อยๆหมุนนะครับ หมุนไปเรื่อยๆ อ่า พอหมุนจนสุดแล้วมันจะลื่นๆเลยครับ เนี่ย ลื่นละ แปลว่าสลักถูกถูกถอดออกไปแล้วครับ ก็ทำการหมุนคืนออกมา ตัวนี้ด้วย โอเค นี่ครับ ขนแมว โอเค ถ้าเป็นในรุ่นนี้นะครับ มันจะมีตัวยึดอยู่สองจุดก็คือจุดนี้ แล้วก็อีกจุดอยู่ตรงข้างหน้านะครับ ตรงนี้ ให้ทำการหมุนออกครับ โอเค ก็จะออกมาง่ายๆแบบนี้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูในส่วนของ follower นะครับ หรือตัวดันลูกนะครับ ทำยังไงมันถึงจะนุ่ม อขออนุญาตนะครับ โอเค ขั้นแรกก็ให้ทำการ ถอด ไอตัวข้างหน้านี้ก่อนนะครับ barrel clamp นะครับ โอเค ขออนุญาตปรับ เครื่องมือนิดนึงนะครับ อ่ามาแล้วครับ ผมลืมเอาประแจลงมา โอเค ไอตัวนี้เวลาถอดผมแนะนำว่าให้ถอด สลับกันนะครับแบบ หมุนข้างนี้นิดนึงแล้วก็หมุนอีกข้างนี้ต่อนะครับ เพราะว่า ป้องกันเกลียวสึก เพราะถ้าสมมุติว่าเราขันแต่ตัวนี้ขึ้นมา กลายว่าไอ้ตัวเนี้ยบางทีมันจะดันขึ้นมาด้วย ทำให้เวลาหมุนตัวเนี้ย เกลียวมันจะหวานง่ายครับมันจะสึกง่าย ค่อยๆหมุนขึ้นมาอย่างนี้จะเป็นการถนอมกว่านะครับ โอเค ถอดมาแล้ว ต่อมาก็ให้ทำการถอดตัวนี้เลยนะครับ หลอดกระสุน โอเค ไอตัวนี้เลยครับหลักๆที่ มันทำให้ follower ของเรานั้นแข็ง สปริงครับ ยาวมาก ผมก็เลยตัดออกไปนะครับ มันก็ลื่นขึ้นจริงๆ อันนี้คือสิ่งที่ผมตัดไปนะครับ ผมตัดออกไปประมาณ สามสิบ เซนนะครับ แต่ถ้าผมจะแนะนำเนี่ย สำหรับท่านสมาชิกที่กังวลว่า สปริงมันจะล้าหรือเปล่าในอนาคต หรือสปริงมันจะนุ่มเกินไปหรือเปล่า ก็แนะนำว่าให้ตัดประมาณสัก ยี่สิบ เซนติเมตรหรือ ยี่สิบห้า เซนก็ได้นะครับ แต่ในส่วนของผมเนี่ยผมว่ามีแผนจะตัดลำกล้องอยู่แล้ว ก็เลยว่าตัดออกไป สามสิบ เซนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำ follower ตัวของค่ายสังกัดพินโยวิสาทนะครับ เป็นตัวนี้ ของเขาดีจริงครับ เพราะว่า เนี่ยเวลาเรา โหลดเข้าไป ก็ไม่โฟกัสนี่ครับ เวลาเราโหลดลูกเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ไปกัดกันนะครับ คือมัน smooth มาก smooth เข้าได้ทุกมุม ผมรู้สึกว่างานเขาดีมากครับ ในส่วนของ follower นี้ อ่า ถ้าจำไม่ผิดผมน่าจะได้มาในราคา น่าจะหกร้อยบาทหรือเปล่านะครับ อาจจะห้าร้อยบาทหรือหกร้อยบาทผมก็ จำไม่ค่อยได้นะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามกันดูนะครับ พินโยวิสาท ของดีครับ ดีจริง อ่า ขออนุญาต follower ตัวเก่ามาก่อนนะครับ ทำไมไม่ออกมา สักครู่นะครับ เหมือนน้องไม่อยากออกมา โอเค น้องออกมาแล้ว โอ้ยดื้อด้านจริงๆนั่นเราเนี่ย โอเค นี่ครับ อันนี้เป็นตัวเดิมๆเลยนะครับของ derya mr ยี่สิบห้า ipsc นะครับ เดิมๆ ซึ่งผมรู้สึกว่าไอ้เดิมๆของมันเนี่ย เวลาป้อนมันจะมีการติดขัดนะครับ ก็คือเนี่ย มันจะติดอย่างนี้ บางทีก็มันไปกัดกันทำให้เวลาป้อนลูกเข้าหลอดกระสุนเนี่ย มันไม่ smooth เห็นไหมครับ มันไม่ smooth มันติดอีแงงเนี่ย ดังนั้นใช้เป็นแบบนี้ดีกว่าครับ smooth โอเค ใส่เข้าไป โอเค อ่าเดี๋ยวผมจะมาสาธิตนะครับว่า มันลื่นขึ้นจริงๆไหม นี่นะครับ อันนี้เป็นกระสุนดัมมี่นะครับ ไม่มีอันตรายใดๆนะครับผม ลื่นมากครับ อ่าเดี๋ยว ผมขออนุญาตเก็บเครื่องมือกันนะกันนะครับ โอเค นี่นะครับ ลื่นขึ้นจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ quad load หรือ twin load ก็สามารถทำได้รวดเร็วขึ้น การตัดสปริงออกช่วยได้จริงครับ ขอโทษนะครับ นี่ ในส่วนของลิ้นนั้นก็นุ่มขึ้นจริงๆครับ นุ่ม ถ้าสองตัวนี้ทำงานควบคู่กัน มันก็จะเกิดเป็นความลื่น มีความ smooth ขึ้นมา แบบนี้ครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าสปริงของไอตัวลิ้นเนี่ยอย่าตัดออกเยอะเกินไป หรือถ้าเป็นไปได้ซื้อเปลี่ยนก็ได้ครับ ถ้าสมมุติว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างน้อยก็ยังมีสปริงสำรองเอาไว้เปลี่ยน ลื่น โอ้ ก็คลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นการสอนแต่งขั้นพื้นฐานเบื้องต้นนะครับ หลักๆเลย ถ้าเป็น pump action เนี่ย ก็คงต้องแต่งแค่สองอย่างนี้จริงครับ ในเรื่องของ ตัวลิ้นแล้วก็ตัวสปริง ก็ให้ตัดออกตามที่ผมได้กล่าวไปนะครับ ก็คือถ้าเป็นสปริงเนี่ย ตัดออกไปประมาณ สามสิบเซนติเมตร ถ้าเป็นลำกล้องสั้นนะครับ แต่ถ้าลำกล้องยาวเนี่ย ยาว ยี่สิบสี่ นิ้วอย่าง mr ยี่สิบห้า ipsc นี้ครับ ก็ให้ตัดออกไปประมาณ ยี่สิบ เซนหรือ ยี่สิบห้า เซนก็ได้ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ